สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องเกมมีของ <laughs> นะฮะวันนี้จะเป็นคลิป cast เกมแรกของกู กูจะมา cast เกมแรก <laughs> โอเค มาพบกับเกมหลอนเลยครับกับ Night Drive เขาบอกว่าเกมนี้มันน่ากลัวนักน่ากลัวหนา <laughs> อย่าคิดว่าพี่เจมจะกลัว BangJame พวกนี้ไม่เคยกลัวหาอะไรทั้งนั้นเลยครับ <laughs> จะโมพงมีผีอ๋อโอ้โห ยายสปีด <laughs> วันนี้มาพบกับแมตช์แรกเป็นซีซั่นแรกคือ อุ้งฉางอุ้มมันเยอะอะไรนะไม่ใช่อุ้มผางอุ้มฉางนี่อุ้มผางนี่ป่ะ <laughs> เริ่มกันเลยอย่าไปรอช้านะฮะเกมเกี่ยวกับการจับภาพนะฮะกูต้องมานั่งจับภาพผิดโอเค title แม่ง skip skip สิครับเราต้องวิ่งไปถึงเจ็ดโมงเช้าเกมหานี่เที่ยงคืนเราก็ต้องมานั่งจำป้ายนะฮะและเราต้องมานั่งแบบเออเช็คเช็คไฟเช็คอะไรนะฮะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอ่า โอเคปิดก่อนที่กันปิด <laughs> มาดูสิว่ามีอะไรอ่านี่มีป้ายอุ้มผางอุ้มผางปุ๊บแล้วก็มีป้ายนี่ช้างนะระวังช้างแล้วก็มีอีกสองป้ายข้างหลังหันหลังต้นไม้กูไม่ต้องจำไหมชิบหายอ่าถ้าเกมหานี่ยังต้องจำต้นไม้กูประสาทแดกร้อนพอดี <laughs> โอเคนะฮะมีมีเสาไฟฟ้านะฮะมีโอ้มีต้นไม้เยอะแยะมากมายดูแล้วก็หลอนดีเหมือนกันนะอุ้มผางนี่มันอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยวะเนี่ยบรรยากาศก็หลอนดี <laughs> ใครเผาถ่านนี่ชิบหาย <laughs> แม่งฟันบานเลยชิบหายแล้วก็มีต้นไม้ด้านบนนะฮะในรีวิวมาเขาบอกว่ามีคน dance step อยู่ข้างบนด้วย <laughs> มีควันควันตรงนี้ควันหายนะ <laughs> เราไม่ควายหันนะแล้วก็ขับตรงไปก็เป็นหินผาล่าใส่โอ้โหบรรยากาศเปลี่ยวเปล่าแล้วก็โอเคมันมีไอ้นี่ด้วยนี่ศาลาพักใจ <laughs> ระวังพักสมองพักกายนะฮะแล้วก็มีป้ายสามสามป้ายวัดซับแมนนะฮะเราต้องจำป้ายด้วยป้ายมันเปลี่ยนด้วยนะมีทุเรียนมีมวยไทยตรงนี้แล้วก็ระวังช้างนะฮะระวังช้างป่าหินผาแล้วก็มีหมอกหมอกควันจางๆ <laughs> แล้วเราก็ขับซิ่งไปนะฮะผ่าผ่าดงพงไพรไปตรงนี้ก็เป็นศาลาพักใจนะฮะ เงียบเหงาแล้วก็มีง่วงจอดพักโอเค แล้วก็มีซีบรานะฮะเป็นผู้พัฒนาแล้ว <laughs> ประมาณนี้เราต้องจำ map ไว้ประมาณนี้วันนี้เราจะเจอผีอะไรกันบ้างมาดูกันนะฮะ <laughs> เที่ยงคืนนะฮะเราต้องไปถึงเจ็ดโมงเช้านะฮะทุกชั่วโมงก็แปลว่ามีเจ็ด map ให้ผ่านกันเราดูที่ว่าจะเจอผีหาซาตานหาอะไรบ้าง <laughs> ตีหนึ่งฮะตีหนึ่งคิวอ่ะฮะบรรยากาศอยู่เป็นใจนะคุณผู้ชมอยู่กับผมก่อน อ๋อเฮีย <laughs> รถแหวนบัตรกูเองโอเคอุ้มผางมีช้างป่าป้ายหันหลังแล้วก็ปีป้ายเลี้ยวซ้ายโอเคตีหนึ่งนะฮะตีหนึ่งแม่งจะล่ออะไรกูหรือเปล่าเดี๋ยวดูซ้ายดูขวามีคนมานั่งด้วยเปล่าวะน่ากลัวใช้ได้เหมือนกันนะมียึกยักอ่ายึกยักไอ้เหี้ยกระจกเนี่ยแม่งระแวงนะมันเห็นกระจกอะไม่มีหาอะไรเลยตอนนี้มีคนเต้นอยู่ข้างบนหรือเปล่าผมเริ่มขนพองขนขนพองสองสยุทธแล้ว <laughs> มาดิเหี้ยอยากเจอนะครับผีนะฮะอยู่ไหนหรือเจ้าอยู่ไหนหรือเปล่าเฮ้ยเราลืมเช็คไฟไฟติดไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะผิดแปลกแหวกแนวศาลาศาลาพักใจฮะเรามาดูซิศาลามีอะไรหรือเปล่าเงียบเหงาเลยฮะศาลาไม่มีหาอะไร <laughs> ไอ้วัดสแหมโอเคมีทุเรียนแล้วก็มีมวยไทยป้ายครบนะป้ายครบเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ ตึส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 โอ้โหเต้นอยู่ข้างบนละเขามันมากฮะโอ้โหเซิร์งเลยฮะเซิร์งไปไหนฮะใส่ไปเดิงโอ้โหสีเขียวด้วยนะฮะเขามากับ green นะ <laughs> ถ้าเป็นสีเหลืองนี่ yellow เลย <laughs> โอเคพี่ก็ dance อยู่ข้างบนนะ <laughs> อะตึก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 พี่แก dance อยู่ด้านบนแล้วเราอย่าไปกวนสมาธิพี่แกเลยให้พี่แกมันอยู่ด้านบนนะ <laughs> แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ขอตกเราต้องเลี้ยวซ้ายนะคะถ้าปกติเราต้องขับตรงนะฮะไม่มีกอลัมน์มาไล่หวดกูนะไอ้ชิบหายไปวิ่งไปฮะวิ่งทางตรงทางตรงคือทางของเราโอเคตรงนี้มีจุดง่วงจอดพักนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีซีบราโอเคครบมีผีเฮีย <laughs> มีผีต้องเลี้ยวซ้ายนะเอียดเลยเลี้ยวซ้ายเลยเนี่ยเอียดซ้ายมานะสายยาวสาวยาย <laughs> เรียบร้อยผ่านตีสองนะถ้าเราไม่ผ่านเราจะกลับมาเที่ยงคืนนะ <laughs> โอเคตีสองแปลว่าผ่านเราเจอมีเหตุการณ์ผิดแปลกนะฮะเราก็ต้องเล่นวนอย่างเงี้ยถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้กูจะรอดไหมเนี่ยชิบหายโอ้ระวังช้างอุ้ยทำไมกูรู้สึกว่าหลอนจังตรงเนี้ยไปตรงนี้ป้ายครบไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะฮะตีสองแล้วไงนายสองไกลสายจองนะฮะ <laughs> โอเคมีต้นไม้ด้านบนครบไม่มีใครมาเต้นอยู่ด้านบนนะจ๊ะทำไมมันรู้สึกเงียบๆเงาๆจังเจอขับรถกลางคืนจริงๆมันน่ากลัวเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ยายสปีดเลยฮะจังหวะนี้ตืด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 เจอยายสปีดแล้วจังหวะนี้มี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 อะไรผิดปกติแล้วครับผิดปกติคือยายสปีดสบายเร็วๆครับเขาสับตีนแตกมาแล้วยายสปีดเราโอ้ยจังหวะนี้เพลงขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเอาไงยายสับตีนแตกยายมาทางขวาโอ้ยยายยายยายโอ้เด็บโอ้ยายยายยายไอ้เหี้ยรถไอ้นี่รถยนต์ไอ้ชิบหายยายไม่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 อยากเขย่ายายเขย่าโอ้โอ้ยายเขย่ายายเขย่าโอ้ยายติด speed โอ้ชนแล้วตาขวานะตาแดงนะตาแดงนะเขาเป็นโรคตาแดงนิดนึงโอ้เอาละครับเปิดภาพสั่นนะภาพสั่นนะจับเกมเกมจับผิดภาพกลายเป็นเกมอะไรกัน ยายแม่งปัญญาอ่อนมากเลยเฮียแม่งซัดกูอย่าง <laughs> น่ากลัวจริงๆฮะทำไมกูหัวเราะไอ้เหี้ยน่ากลัว <laughs> มานะโอ้สาระโอ้ยายมาอีกแล้วเหรอยายติด speed มาแล้วโอ้ชนเราอีกแล้วเอาละครับจังหวะนี้รถเอียงขวาเอียงขวา drift นะ drift <laughs> ใจเย็นยายมึงไอ้เหี้ยมึงโดนหาอะไรเนี่ยมึงก็พุ่งตรงไปดิ <laughs> มึงจะชนรถกูทำไมเอาละฮะยายไปไปไปเนี่ยนี่กูเจอศาลเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้กูเข้าไปหนีเลยสิหนีเลยสิ <laughs> มันจริงๆเลยเหี้ยนี่เกมผีวะเนี่ยกูต้องกูต้องตกใจแล้ว <laughs> แต่ทำไมกูมันวะเนี่ย <laughs> ไปฮะไปต่อนะมาถึงตีสามแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะเรียบร้อยตีสามไม่มีอะไรผิดปกติ <laughs> ไม่มีน้องไม่มีเงียบมาก <laughs> เดี๋ยวกูจะพูดสำเนียงอบังทำไมไว้ชิบหายระแวงนะฮะส้มระแวงแดงหลอนแล้วตอนนี้เฮียระแวงมั่วซั่วหมดแล้วอันนี้มีศาลาธรรมดาวัดสแมน มะม่วงปัญญาอ่อนเลยเฮียขายทุเรียนอยู่ๆเปลี่ยนเป็นมะม่วง <laughs> อะไรครับมีอะไรผิดแปลกป้ายผิดแปลกนะฮะเลี้ยวซ้ายรัวๆเลยครับซ้ายแน่นอนไอ้ห่ามึงไม่หลอกกูมึงก็เปลี่ยนป้ายให้กูนะไอชิบเป่งเอ้ยจับผิดภาพนิดนึงนะเออเกมเนี้ยเขาเรียกเกมจับผิดภาพโรยท็อปปิ้งมีผีนิดหน่อย มาเหมือนวิปครีมอะผีแบบท็อปปิ้ง yes สี่แล้วอะตัวสบายสบายไปฮะตรงๆนะทางตรงคือทางของเราสี่โมงแล้วมันจะมีอะไรโผล่มาอีกไหมรอบนี้เราซิ่งแบบรีบๆนะฮะเลนซ้ายเลนขวากูไปได้หมดเฮ้ยเงียบจังเลยรอบนี้แล้วตรงนี้คือวัสแมนโอเคไหมทุเรียนรอบก่อนแม่งมะม่วงปัญญาอ่อนหรือเปล่า ไม่มีมวยไทยอู้ อู้ช้างป่าช้างป่าโอ้โหแม่ง อือหือเดินชิวๆซะด้วยช้างกู ไปสิคะรีบๆดิเฮีย <laughs> อะไรไงกูต้องหาจังหวะแทรกใช่ปะตรงนี้เลยหนูตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อู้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 ชนกูด้วย โอ้โหแม่งดุเหลือเกินช้างป่า <laughs> โอเคเหตุการณ์ไม่ปกติครับจ้า <laughs> รอบนี้เหตุการณ์ไม่ปกตินะฮะต้องเลี้ยวซ้ายมาเดิมยาวๆอุ้ยอู้อู้ช้างอยู่ด้านหน้าว่ะแล้วกูต้องผ่านมันยังไงวะเนี่ยรู้สึกว่าต้องปิดไฟใช่ปะเราถึงจะผ่านไปได้ขับรถช้าๆปะ ขับรถช้าๆเนาะช้างอย่าเล่นกูนะ ขอร้อง อุ้ย โอ้ยโอ้ยเอา ช้างมันไล่กันในชิบหาย ชนกูตุยเลยเหี้ย โอ้ยโอ้ยกูต้องเล่นใหม่เลยชิบหายช้างทำฤทธิ์กูแล้วชิบหายกู skip เลยฮะปิดไฟบ้างเราก็ปิดไฟแล้วนี่เราก็ขับรถไม่รีบแล้วนี่รู้กูต้องรีบซิ่งไปเลยวะมาตีหนึ่งใหม่ฮะวิทย์วนเวียนตีหนึ่งอีกแล้วเรียบร้อยเหตุการณ์ด้านหน้าปกติมากเอจำได้จำได้จำได้หมดนะครับผมเอาแล้วไงตีหนึ่งไม่มีอะไรเลยเงียบมากเงียบมากต้นเกมเงียบมากศาลามีอะไรหรือเปล่าศาลาเงียบเหงาสลาเงียบลา <laughs> ไอ้บ้ารอบนี้เริ่มเก่าเกมไม่มีอะไรเฮ้ยตาแรกมันง่ายขนาดนี้เลยตาที่แล้วเล่นกูเลยเหตุการณ์ปกติขับตรงไปได้มาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปตีสองอ้าวสองไหมครับซับไหมสอง <laughs> โอเคเราจะเจออะไรอีกไหนนะรอบนี้ตีสองเราจะเจออะไร โอ้ยเอเลนเยเกอร์นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเอเลนโอ้โหใส่แว่นด้วยโนบิตะชัดๆ <laughs> นี่มันโนบิตะคุงโดเรมอนนะมึงใช้ไฟฉายขยายส่วนแล้วช่วยเขาเลยนะไม่ช่วยเขากลับโอเคละเหตุการณ์ไม่ปกติครับเจอโนบิตะคุง <laughs> ให้ไฟฉายขยายส่วนเฮียกูเห็นเปลี่ยนเป็นโนบิตะแล้วเฮียไม่เหมือนจริงนะว่าเฮียโนบิตะคุงชัดๆอะถึงเหตุการณ์ไม่ปกติอู้ โนบิตะเดินไปไหนโนบิตะโนบิตะเดินไปไหนเพื่อนมาไล่กูปะเนี่ย <laughs> โนบิตะเดินเที่ยวมันจะไล่เราปะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันซิ่งเลยฮะโนบิตะคุงแม่งเดินเล่นอยู่ <laughs> โอ้ไม่ต้องดูอะไรแล้วแหละตอนนี้เหตุการณ์ไม่ปกติละซิ่งอย่างเดียวเลยฮะเหยียบตีนหมาไปเลยตีสองเหตุการณ์โอ้ โอ้โอ้ซิ่งเลยซิ่งเลยซิ่งเลยมันจะคว้ากูแล้วว้าวโนบิตะมึงเอากูไม่ได้หรอก <laughs> รอบแรกตาขาวรอบนี้ตาแดงนะมึงเฮีย แล้วกูต้องผ่านยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขวาเลี้ยวซ้ายซิกแซกโอ้หลบโดนโนบิตะคุงไม่ได้กินพี่หรอก <laughs> โนบิตะคุงไม่ได้แดกกูหรอกยาวยาวยาวตีสามหลายผีแล้ววันนี้เจอโนบิตะคุงแล้วด้วย <laughs> โดเรมอนอยู่ไหนเนี่ยฮะโดเรมอนปะเนี่ยโอเคโอเคเลี้ยวซ้ายโอเคหมดไม่มีอะไรละไปตอนต้นเกมยิงชิวๆเฮ้ยใครวะน่ะโอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วอีเจ อีเจมาแล้วอุ้ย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 ซิ่งเลยซิ่งเลยเหตุการณ์ไม่ปกติซิ่งเลยวู้ อืม โอ้ยชิบหายแล้วกูลงข้างทาง เอาเอา เอาอีเจ รถกูไม่คว่ำ <laughs> มึงก็ <laughs> เอาดิเอาดิกูหลุดบั๊กมาแล้วเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูเล่นเกมผียังไงให้บั๊กโอ้ โอ้เอา แม่งนั่งรถกับกูเหี้ยบั๊กเกมเลย <laughs> กูกลับมาเที่ยงคืนอีกแล้ว โอเคทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิป cast เกมคลิปแรกที่กลับมา comeback นะ <laughs> นะถ้ามีอะไรผิดพลาดมีเสียงมี sound มีอะไรที่ผิดพลาดก็ขอประทานอภัยด้วยวันนี้แม่งเจอทุกผีเลย <laughs> ผีขี้หลอกด้วยชิบหาย <laughs> หลอกกูไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกลับมาเที่ยงคืนเมื่อกี้มันมีอะไรผิดพลาดวะเนี่ย <laughs> นะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับโอเคเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย